สวัสดีครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Walk Money สองสี่ห้า นะครับ กับรายการ Binary Free for You นะครับ ในคลิปนี้นะครับ ผมจะมาพูดถึงนะครับตัว D Trader นะครับผมก็เป็นการ เทรด Binary Option แบบเต็มตัวของ binary dot com นะครับ เป็นฟังก์ชันของเขานะครับ ก็คือฟังก์ชันที่ ห้า ตัวนี้นะครับ เดี๋ยวเราคลิกเข้าไปดูกันเลยนะครับว่า วิธีการใช้งานใช้งานยังไงบ้างนะครับ พอคลิกเข้ามานะครับ หน้าต่างจะประมาณนี้เลยนะครับ เดี๋ยวผมจะอธิบายทีละจุดนะครับ เริ่มจากตัว D Trader นะครับ มีลูกศรชี้ลงนะครับ คลิกเข้าไปนะครับ มันจะมีหน้าต่างเด้งขึ้นมานะครับ ทั้งหมด สี่ หน้าต่างนะครับ มี D Trader แล้วก็ D Bot นะครับ เราไปดูที่ D Bot กันก่อนนะครับ พอคลิกเข้ามานะครับ หน้าต่าง D Bot จะหน้าต่างแบบนี้นะครับ D Bot คืออะไรนะครับ มันก็คือบอทเทรด Binary นั่นเอง ก็คือ Binary Bot นั่นแหละนะครับ เพียงแต่ว่า เขาแยกออกมาให้รวมอยู่ใน D Trader นะครับ ซึ่งความแตกต่างมีไหมมีครับ เพราะว่าไฟล์ของ D Bot กับไฟล์ของ Binary Bot เนี่ยไม่สามารถใช้ร่วมกันได้นะครับ ต้องแยกกันนะครับผม สมมุติเราเขียนไฟล์ในเนี้ยนะครับ เนี่ยเราเขียนไฟล์ในเนี้ย สมมุติเนี่ยผมเขียนไฟล์ในเนี้ยไว้นะครับ แล้วทีเนี้ยผมจะเอาไปเทรดใน Binary Bot เนี่ยไม่สามารถใช้ได้นะครับ เพราะว่า เขาแยกกันนะครับ ถ้าคุณเขียนใน Binary Bot คุณก็ต้องเทรดใน Binary Bot นะครับ ถ้าเขียนใน D Bot คุณก็ต้องนำมาเทรดใน D Bot นะครับผม อ่ะ อันนี้คืออะไรนะครับ ก็จะเป็นพวก ตรรกะนะครับ logic ต่างๆนะครับ ข้อมูลเอาไว้เขียนบอทนะครับ อันนี้ก็คือ reset นะครับ เหมือนเดิมนะครับ ก็คืออันนี้ก็คือโหลดไฟล์บอทลงมาเพื่อรัน อันนี้ save bot ย่อขยาย มีแค่นี้ครับ อันนี้ก็คือรันบอทนะครับ อันนี้ก็จะเป็นรูปแบบการดูออเดอร์นะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ คร่าวๆ ต่อไปเรามาดูที่ ดี เอ็ม ที ไฟว์ นะครับ ดี เอ็ม ที ไฟว์ คืออะไรนะครับ มันก็คือบัญชีเทรด เอ็ม ที ไฟว์ เรานั่นแหละ เพียงแต่เขาแยกออกมาให้ในจุดนี้นะครับ ผมแนะนำให้ไปดูใน เอ็ม ที ไฟว์ เลยนะครับ จะได้ไม่งงนะครับ หน้านี้นะครับผม ต่อไป Smart Trader นะครับ Smart Trader คืออะไร มันก็คือหน้าหลักนี่แหละครับ หน้าหลักของนี่แหละ Smart Trader ก็คือตัวเดียวกันเลยเนี่ยครับ คือตัวเดียวกันเลย แต่หน้าต่างมันจะต่างไปนะครับ จะดูขาวสะอาดนะครับ ไม่รกนะครับ ก็คือเขาจะยกตัว Smart Trader เนี่ยแยกออกมาเลยนะครับ แต่ถ้าเรามาเทรดในหน้าหลักเนี่ย มันก็จะมีพวกเนี่ยครับ ข้อมูลต่างๆอยู่ด้านบนนะครับ ทำให้แบบเวลาเทรด เทรดได้ไม่เต็มที่นะครับ ตรงนี้เขาก็ยกออกไป เอาแค่ Smart Trader มาลงไว้ แล้วก็ปรับสีให้เป็นสีขาวแค่นั้นเองนะครับ ไม่มีอะไรนะครับ มาที่ D Trader เหมือนเดิมนะครับ ต่อไปนะครับอ่า report นะครับ report ก็จะเป็นข้อมูลการเทรดของเรานะครับ statement นะครับ ข้อมูลการซื้อขายของเรานะครับผม ต่อไป cashier cashier ก็คือการฝากถอนนะครับ ฝากเงินถอนเงินก็ฝากในหน้า D-Trader ได้นะครับ ไม่จำเป็นที่จะต้องแบบว่าไปหน้าหลักเราไปที่แคชเชียร์ตรงนี้นะครับ ไม่จำเป็นก็สามารถฝากถอนในหน้า D-Trader ได้เลยนะครับ ต่อไปคืออะไรนะครับ ผมข้ามกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับ ไม่มีอะไร อันนี้นะครับก็จะเป็นพวก setting ข้อมูลส่วนตัวของเรานะครับ ก็สามารถเข้ามา setting ตรงนี้ได้เลยนะครับ อันนี้คืออะไรก็คือบัญชีนะครับ เราจะใช้บัญชีอะไรในการเทรดนะครับผมลืมบอกอีกอย่างหนึ่งนะครับ ข้อดีของ binary dot com เนี่ย ไม่จำเป็นจะต้องใช้สกุลเงินดอลลาร์ในการเทรดนะครับ ซึ่งสามารถใช้จะเป็น อี ยู อาร์ นะครับ เป็นเงินยูโร เงินอื่นๆได้นะครับ หรือแม้กระทั่งนะครับ ใช้เหรียญดิจิตอลนะครับ เอามาเทรดก็ได้นะครับ ยกตัวอย่างพวก Bitcoin Litecoin Ethereum อะไรพวกนี้สามารถเอามาเทรดได้นะครับ ประมาณนี้นะครับ ก็มีแค่นี้ครับแถบด้านบนนะครับ ต่อไปมาดูแถบฝั่งซ้ายนะครับ ตรงนี้ เริ่มจากนะครับหัวข้อแรกนะครับ ตรงนี้นะครับ ตรงนี้คือการเลือกตลาดนะครับ ว่าเราจะเทรดตลาดไหนนะครับ ซึ่งตอนนี้นะครับตัว D-Trader Binary Option ของ binary dot com เนี่ย ยังไม่มีฟังก์ชันเปิดหลายหน้าต่างนะครับ ดังนั้นเราจะเทรดตลาดไหน เราก็เลือกมาตลาดใดตลาดหนึ่งนะครับ ซึ่งถ้าเป็นพวกยกตัวอย่าง ไอ คิว Option หรือ Olymp Trade อะไรที่เขาเป็น Binary Option โดยตรงเนี่ยนะครับ ก็สามารถเปิดหลาย ๆ คู่สกุลเงินหลาย ๆ หน้าต่างได้นะครับ เพื่อเพื่อใช้ในการวิเคราะห์เทรด แต่นี้ก็เปิดทีละหน้าต่าง เทรดทีละหน้าต่างนะครับผม แต่เปิดหลาย ๆ ออเดอร์ได้นะครับ เปิดอ่าสมมุติผมเข้าออเดอร์ buy สิบ index เข้าออเดอร์ buy ยี่สิบห้า index เข้าออเดอร์ sell ห้าสิบ index อย่างเงี้ยสามารถทำได้นะครับ แต่ว่ากราฟเนี่ยดูได้ทีละตลาดนะครับผม ต่อไปนะครับอ่า time frame นะครับ ก็เลือกเลยนะครับ จะดู time frame ไหนนะครับอ่า time frame หนึ่ง tick เนี่ยจะไม่สามารถเลือกรูปแบบกราฟได้นะครับ ต้องเริ่มตั้งแต่ หนึ่ง นาทีขึ้นไป คุณถึงจะสามารถเลือกรูปแบบของกราฟได้นะครับ ต่อไปนะครับ indicator นะครับอ่า indicator ก็เลือกเลยนะครับว่าจะใช้ indicator อะไรนะครับอ่าอย่างตอนนี้อ่าผมใส่เข้าไปเนี่ยคือตามนี้นะครับ ถ้าไม่ใช้เราก็ลบทิ้งนะครับ ลบทิ้งนะครับอ่าแล้วก็เลือก indicator ที่เราจะใช้งานนะครับ ต่อไปนะครับ template นะครับ template คืออะไร Template ก็คือนะครับหน้าต่างนะครับที่เราทำการเซตเรียบร้อยนะครับ สมมุติผมใส่ Indicator นะครับเซตกราฟเซต time frame อะไรเสร็จแล้วนะครับ ก็มาที่ Template ก็กดเซฟไว้นะครับ เวลาเรากลับมาล็อกอินอีกครั้ง เราก็เลือก Template ที่เราเซฟไว้จะได้ไม่ต้องมาเซตกราฟใหม่ให้เสียเวลานะครับ ต่อไปนะครับ อันนี้คืออะไรนะครับ อ่าอันนี้จะเป็นพวกเส้นนะครับ เส้นต่างๆ เส้น ray เส้น trend line อ่าโซน เส้น channel เส้นแนวรับแนวต้านอะไรก็ว่าไปนะครับอ่าเส้นเทรนนะครับเนี่ย คลิกลากอะไรพวกนี้นะครับวางนะฮะ ถ้าเราไม่ใช้ก็ลบทิ้งนะครับอ่าเรามาดู เส้นลายนะครับอ่าคลิก ปล่อยนะครับเนี่ยก็ได้มาละเส้นนะครับผม หน้านี้ก็คือการเลือกอ่าเรียกใช้นะครับพวกเส้นต่างๆนะครับ ต่อไปนะครับคืออะไรนะครับ หน้านี้คือดาวน์โหลดนะครับ จะเป็นดาวน์โหลดข้อมูลนะครับ เก็บเป็นไฟล์ อ่า พี เอ็น จี ซี เอส วี อะไรประมาณนี้ครับ เก็บเป็นไฟล์ไว้เปิดดูนะครับ อันนี้ก็ย่อขยายกราฟนะครับ ย่อขยายกราฟ ย่อขยายกราฟ ต่อไปนะครับกลมๆตรงกลางคืออะไรนะครับ สังเกตไหมครับ เวลาเราชี้เนี่ยนะครับ มันจะมีเครื่องหมายบวกตามเรานะครับ ถ้าเราไม่ต้องการใช้นะครับ ก็ติ๊กไปนะครับ ถ้าเราติ๊กครั้งหนึ่งเนี่ย มันจะเป็นจุดๆตรงกลาง มันจะมีสถานะบอกนะครับว่า อันนี้คืออะไรนะครับ โซนนี้ราคาเท่าไหร่ วันที่เท่าไหร่ เวลาเท่าไหร่นะครับ ถ้าเราไม่อยากใช้เลยนะครับ ก็ติ๊กไปปิดไปนะครับ มันก็ไม่มีละนะครับ แค่นี้เองนะครับผม ต่อไปนะครับ แถวล่างนะครับ แถวล่างใช้ทำงานนะครับ ใช้ทำอะไร ไปที่กระเป๋าครับ คลิกนะครับ ตรงนี้จะแสดงสถานะออเดอร์ที่เรายังเปิดอยู่นะครับ หรือปิดไปแล้วนั่นเองนะครับ ถ้าเราไม่ใช้นะครับ ก็ลบทิ้งไปนะครับ ต่อไปนะครับ แชทนะครับ จะเป็นแชทสดนะครับ สามารถคุยกับเจ้าหน้าที่ได้นะครับผม go to อ่า dtrader นะครับ com อันนี้ไม่มีอะไรนะครับ ไม่มีอะไร เรามาดูที่ setting ครับ รูปฟันเฟือง ตรงนี้ต้องมาเซตกันนะครับ เราเลือกได้นะครับว่าจะให้พื้นหลังเนี่ยเป็นสีขาวหรือว่าสีดำนะครับ ส่วนตัวนี้นะครับภาษาอะไรนะครับ ชาร์ตนะครับ ตรงนี้ให้ติ๊กถูกด้วยนะครับ เพราะว่ามันจะมีเวลา แจ้งสถานะของกราฟนะครับ หรือแท่งเทียนนั้นๆนะครับ ว่ากี่วิกี่นาทีมันจะจบแท่งเทียนนั้นนะครับแค่นี้เองนะครับ เรามาดูตรงนี้ครับอ่าตัวนี้ผมลืมบอก สมมุติเราลากกราฟกลับมาดูย้อนหลังอย่างเงี้ยนะครับ คลิกตรงนี้หนึ่งครั้งนะครับ มันจะย้อนกลับมาราคาปัจจุบันนะครับผม ต่อไปนะครับ แถบด้านบนนะครับ เอาผมเอาเป็นตลาดคู่สกุลเงินก่อนนะครับ เดี๋ยวเรามาดูว่า มันต่างกันยังไงนะครับ สมมุติตลาดคู่สกุลเงินนะครับ คลิกเข้าไปมันก็จะมีให้เลือกฟังก์ชันการเทรดนะครับ ว่าเราจะเทรดฟังก์ชันไหนนะครับ พวกฟังก์ชันพวกนี้เดี๋ยวผมจะมาทำคลิปแยกให้นะครับ จะเป็น call put ธรรมดานะครับ call put ธรรมดาก็เลือกเลยนะครับ อันนี้เลือกนะครับระยะเวลาเป็นรูปแบบไหนนะครับ ก็จะมี minute นะครับ ก็คือ ห้า นาทีนะครับ ตรงนี้ให้เลือกเป็น strike นะครับ ตรงนี้ใส่ราคาไม้นะครับผม ใส่ราคาไม้ อันนี้ก็คือเปิดออเดอร์ buy sell นะครับ แล้วก็มันมีฟังก์ชันใหม่ตัวนี้มานะครับ ฟังก์ชันใหม่ตัวนี้มา ฟังก์ชันนี้มันใช้งานยังไงนะครับ ราคาไม้เลือกก่อนเลย strike นะครับ ตรงนี้นะครับให้เลือกคูณนะครับว่าคุณสามารถทำกำไรได้สูงสุดเท่าไหร่นะครับ กำไรสูงสุดที่เราคุณจะทำได้นะครับ ก็เลือกได้เลยนะครับ แล้วก็ take profit นะครับ สามารถกำหนด take profit ได้นะครับ กำหนด take profit stop loss นะครับผม สามารถกำหนดได้เลยนะครับผม ซึ่งปกตินะครับ ถ้าเทรดใน option เนี่ย ฟังก์ชันนี้มันจะไม่มีอยู่แล้วนะครับ ฟังก์ชันนี้มันสำหรับพวก forex นะครับ ที่สามารถกำหนด เวลานะครับ เปิดปิดออเดอร์เองได้นะครับ แต่ถ้าเป็นพวก option เนี่ย คือต้องปิดออเดอร์ตามเวลาที่กำหนดเท่านั้นนะครับ แต่ตรงนี้นะครับเขามีให้เลือกนะครับ ผมเลือก take profit นะครับผม อ่า ผมเลือก take profit นะ take profit อ่า ที่ สิบ อ่า สมมุติ take profit ที่ ห้าสิบ นะครับ เอา ห้าสิบ ห้าสิบ นะครับ อ่า stop loss ห้าสิบ นะครับ ประมาณนี้ อ่า ถ้านะครับ ผมเข้า order buy นะครับ แล้วมันได้กำไรเนี่ยถึง ห้าสิบ ดอลมันก็จะปิดให้ นะครับ แต่ถ้ามันติดลบถึง ห้าสิบ ดอลมันก็จะปิดให้นะครับ ประมาณนี้ ส่วนตรงนี้คืออะไรนะครับ ตรงนี้คือเวลานะครับ คุณต้องกำหนดเวลาเช่นเคย เพียงแต่เขามีฟังก์ชันนี้มาให้นะครับ เนี่ย คุณต้องกำหนดเวลานะครับ ถ้าคุณเลือกกำหนดเวลานะครับ stop loss take profit คุณจะไม่ได้ใช้งานนะครับ ก็คือเป็นการ เทรดออปชันทั่วไปเลยนะครับ แบบกำหนดเวลา แต่ถ้าคุณเลือก stop loss take profit นะครับ คือไม่กำหนดเวลานะครับ ไม่กำหนดเวลา ได้กำไรตอนไหนก็คือตอนนั้นเลยนะครับ ปิดออเดอร์ตอนไหนก็คือปิด ตอนนั้นเลยนะครับผม ก็คือตาม ที พี เอส แอล นะครับที่เราใส่ไป ทีนี้เรามาดูอีกตลาดหนึ่งนะครับ ตลาด Index นะครับ สมมุติหนึ่งร้อย Index นะครับ ไม่เอา หนึ่งร้อย เอส นะครับหนึ่ง หนึ่งร้อย เอส มัน แรงเกินไปอ่ะ อ่ะคลิปนี้จะยาวนิดนึงนะครับ สมมุติผมเลือกฟังก์ชันใหม่ที่เขาให้มาเนี่ย เลือกเหมือนกันเลยนะครับ เลือกเลือกเหมือนกันนะครับ ผมก็ตั้ง ที พี เอส แอล เหมือนกันเลยนะครับ ตั้ง ที พี เอส แอล ตรงนี้ต้องดูด้วยนะครับว่า stop loss take profit สูงสุด ของการคูณแต่ละตัวเนี่ยเขาให้มากสุดเท่าไหร่นะครับ ตลาด Index นะครับ ผมลองเข้า Order Buy นะครับ สังเกตว่า Order วิ่งมาตรงนี้แหละนะครับ มาโชว์หน้านี้แหละ นะครับ พอ Order มาโชว์ตรงนี้นะครับ ก็จะสังเกตว่านะครับ มันจะมีคำว่าให้ sell นะครับผม คำว่าให้ sell เนี่ยคืออะไรนะครับ ในกรณีที่นะครับเราเข้า buy นะครับ แล้วกราฟมันขึ้นก็จริงนะครับ แต่เราคิดว่ามันจะลงแบบเนี้ยนะครับ จะมีการกลับหัวลงแล้วอย่างเงี้ยนะครับผม เราก็สามารถ sell ราคาตลาดได้เลยนะครับสมมุติผม sell ราคาตลาดนะครับผม sell ให้ดูก่อน อ่านะครับ อ่าเราก็จะติดลบแค่ สามจุดสี่สอง เหรียญนะครับ จากปกติถ้าเรารอให้จบเวลาเนี่ย เราจะติดลบ สิบ ดอลลาร์ตามราคาไม้นะครับ มันก็เป็นอีกทางเลือกหนึ่งนะครับ ให้นักเทรดนะครับ สามารถตัดสินใจเลือกได้ว่า เราจะขายราคาตลาดไหมนะครับ ทีนี้ถ้ายกตัวอย่างอีกอย่างหนึ่งนะครับ ก็คือการ ขายราคาตลาดในขณะที่ทำกำไรได้อยู่นะครับผม ผมจะเปิดออเดอร์ให้ดูสอง สองทิศทางนะครับ สองทิศทาง ผมรอดูอ่าสมมุติเนี่ยครับมันบวกแล้วนะครับ ผมอยากจะปิดออเดอร์นี้นะครับ ผมก็ sell ราคาตลาดนะครับ อ่าพอ sell ราคาตลาดนะครับ อ่าคุณก็จะได้กำไรมาอยู่ที่ หนึ่งจุดสี่ศูนย์ ดอลลาร์นะครับ ก็คือวัดเป็นเปอร์เซ็นต์เลยนะครับ ของราคาไม้ที่คุณใส่เข้าไปนะครับ ก็สามารถ sell ราคาตลาดได้นะครับ ไม่จำเป็นต้องรอให้จบเวลานะครับ คือถ้าสมมุติ เราเทรด โบรกอื่นนะครับ ที่เป็น binary option จริงๆเนี่ยนะครับ เราสมมุติเรากำหนดเวลา หนึ่ง นาทีอ่าหนึ่งนาทีแล้วกัน มันวิ่งไปผิดทางแล้วนะครับ ติดลบไปแล้วนะครับ เราอยากจะ ปิดออเดอร์แล้วเราคิดว่ามันผิดทางแล้วมันไม่กลับมาแล้วนะครับ โบรกอื่นไม่สามารถขายราคาตลาดได้นะครับ เพราะว่า เขาเป็นการเทรดของพวกคู่สกุลเงินนะครับ เป็นตลาดหลักนะครับ แต่เนี้ยนะครับสามารถขายราคาตลาดได้นะครับ เพราะว่ามันเป็นตลาดของ binary dot com ของเขาโดยตรงนะครับ เลยสามารถปิดราคาตลาดได้นะครับผมประมาณนี้นะครับ ก็คร่าวๆประมาณนี้นะครับเนี่ยครับสามารถ sell ราคาตลาดได้เลยนะครับ จากเสีย สิบ ดอลนะครับ ถ้ารู้ว่าผิดทางแล้ว รู้ว่ามันไม่มาแล้วนะครับ ผมก็จะเสียแค่ แปดจุดเก้าศูนย์ ดอลอะไรประมาณนี้นะครับผม ซึ่งฟังก์ชันการ sell ราคาตลาดเนี่ยจะมีให้เฉพาะตลาด Index นะครับของ Binary เท่านั้นนะครับ ตลาดอื่นนะครับ พวกคู่สกุลเงินอะไรพวกนี้นะครับ สินทรัพย์มีค่าอะไรพวกนี้ไม่สามารถขายราคาตลาดได้นะครับ แล้วก็การขายราคาตลาดเนี่ยไม่สามารถใช้กับฟังก์ชันใหม่ได้ก็คือตัวคูณนะครับ การขายราคาตลาดได้เนี่ยจะใช้สำหรับการเทรด buy sell ธรรมดาเท่านั้นนะครับผม ก็ประมาณนี้นะครับผมถ้าชอบคลิปนี้นะครับ อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยนะครับ ส่วนรูปแบบฟังก์ชันการเทรดพวกนี้นะครับ เดี๋ยวผมมาทำคลิปแยกให้นะครับผมก็สำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับผม สวัสดีครับ